คือมาฉีดโบท็อกซ์
Anti aging เกอร์กินอะไรอะ
เลเซอร์อะไรอย่างนี้เลย แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นคนไข้ anti จริงๆแล้วบางคนเดินมาถาม anti aging คือ
เรื่องราวดีๆ วันนี้ นี่ นี่อาจารย์แบบไม่ใส่แว่นนี่ โบะ โบะนี่ เด็กเรียนค่ะ ใส่แว่น เด็กเรียนค่ะ
เออ ไม่ใช่รถ นี่ไม่ใช่รถ
นี่ข้างหน้ามีโต๊ะอาหารนะคะทานข้าว ฉี่รถ
ไปเข้าห้องน้ำ เออแต่ทำสวยมากเลยอ่ะ
จริงจังปะ
ประทับใจอ่ะ
เนี่ยรับรองว่า adrenal gland ไม่เหลือ sex hormone ไม่ไหวนอกจากนั้นยังมีการเติม nutrition boost ฮอร์โมนก่อนกลับไปนะคะ จะรู้สึกเต็มร้อยนะคะ สามารถกลับไปทำงานต่อได้ทันที ขอเชิญประธานฝ่ายจิตใจ
ประธานฝ่ายจิตใจที่จิตใจไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะ เราถือว่าเราเป็น staycation vacation เป็น holiday ที่มากกว่า holiday ที่จะให้ให้กับคน ใช่ไหมล่ะคะ สมุยเนี่ยมันถือว่าเป็นสวรรค์ถูกต้องค่ะ แล้วก็ถือว่าถ้าทางถ้าหลักทางธรรมก็ถือเขาเรียกว่าเป็นสัปปายะใช่ไหมคะอาจารย์ คือเป็นที่ที่สวย เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเราจะซื้อเครื่อง ที เอ็ม เอส สี่ซาห้าล้าน แล้วก็จะซื้อมาตั้งนะคะ เพื่อที่จะรักษาเพื่อจะให้คนไข้เนี่ยหยุดยานอนหลับ หรือหยุดยาโรคซึมเศร้าที่จะไม่มีผลข้างเคียงต่อการใช้ชีวิตได้ ไม่ให้ตื่นมาเป็นซอมบี้
สิ่งที่ทำให้คนไข้เขารู้สึกได้คือ ธรรมชาติคือมูลค่าที่แพงที่สุดสำหรับเขาครับผม
มาส่งแล้วจ้า ลูกแม่กว่าจะมา รอกี่เดือนก็ไม่รู้ หนึ่งสอง วิ่ง มาแล้ว มาแล้วจ้าในที่สุดจ้า
ไปเพิ่งไปก่อนมา ผ่าตัด ไม่ใช่ทำอัลตราซาวด์
ที่สุดในใจแม่ เท้าก็หอม
ชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่อโตค่ะ
โตโร่โตโร่ เฮ้ยเห็นเห็นแต่ในแบบไอจีไม่เคยแบบเห็นตัวจริง แล้วก็คือไม่เคยเห็นคนเอากระต่ายออกจากบ้านอะ
ใช่นี่แหละ เอาออกเป็นหมาเลย
ว้าวแหมพี่ยิ้มไม่ปุ๊บ
เสพอะไร
มาเที่ยว
คุณเลิกกับ